สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับคุณครู CHANTAPORN S. วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในหนังสือภาษาพาที บทที่หก เรื่องพลังงานคือชีวิต ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ บทนี้มีความหมาย ทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้น ชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบกล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่างแยบคาย คำขวัญฉายแววเฉียบคม ที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจน พรุ่งนี้ตั้งแต่หกนาฬิกา ราคาน้ำมันจะขึ้นอีก ลิตรละสี่สิบสตางค์ โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้วเหรอ ต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อน พ่อพูดและรีบคว้ากุญแจขับรถออกจากบ้านไปทันที โอ๊ย แย่เลย ของต้องแพงขึ้น เงินไม่พอใช้แน่ๆ แม่ร้องเสียงดัง ลูกๆนั่งงง เกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อน ที่ตลาด แม่ค้ายื่นถุงใส่ของให้ลูกค้า ทั้งหมดสามสิบสองบาทค่ะคุณ สามสิบบาทถ้วนๆได้ไหมแม่ค้า ลดราคาลงหน่อย โถคุณ เห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวญอย่างน่าสงสาร ที่ร้านอาหาร เจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้าง มีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ สองถึงสาม คน น้ำมันขึ้นราคา แก๊สขึ้นราคา อาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตาม ต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ ถ้าเราต้องปิดร้าน แล้วเราจะไปทำอะไรกันดีล่ะครับลุง ที่โรงเรียน เป็นอะไรกันคะเด็กๆ ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลย เกิดอะไรขึ้น ครูประจำชั้นทักทายนักเรียน คุณครูครับ แค่น้ำมันขึ้นราคา พ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยว ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขา หนูกินอาหารเช้าไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้หนูนิดเดียว เขาบอกว่าน้ำมันแพง กินแค่นี้ก็แล้วกัน บ้านผมมืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันที หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้ บอกว่าเปลืองแก๊ส ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำไม่ประหยัด อีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้ เออหนอ แค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียว กระทบไปถึงน้ำ ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เอาละ มานั่งกันทางนี้ ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมัน และจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การเดินเรือ การประมง และอีกมากมาย เพราะฉะนั้น อย่าโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยว ซื้อของแพง กินอาหารไม่อิ่ม เอาอย่างนี้ดีไหม ครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่า ว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไร เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆ เด็กๆนิ่งไปสักครู่ แล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่างพอมองเห็น ก็ไม่ควรเปิดไฟครับ ไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปรงฟัน ให้ปิดน้ำเสียก่อน แล้วค่อยเปิดใหม่ครับ ขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้าง ไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอด ก่อนออกจากห้องปิดไฟ ปิดพัดลมเสียก่อน ถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้น ควรเดินขึ้นบันไดไม่ใช้ลิฟต์ จะได้ช่วยบริหารร่างกาย ทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับ ขี่จักรยานครับ ถ้าไประยะทางใกล้ๆ ไม่ใช้รถยนต์ ไปทางเดียวกัน นั่งรถรวมกันไป ผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำ ต้องคอยดูครับ พอน้ำเดือดปิดเตาทันที จะได้ไม่เปลืองแก๊ส ต้องเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้า เพราะช่วยประหยัดไฟครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่ะ อย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อย หรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับ เตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อม แล้วรีดในคราวเดียวกัน นักเรียนช่วยกันสรุป เรื่องพลังงานและเขียนบนกระดานดังนี้ พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัยในการใช้ โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้ง เราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนาน ก่อนหมดเวลา นักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญ แล้วนำไปติดไว้หน้าห้อง ประหยัดไฟคนละนิด ช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่า โปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ช่วยชาติไทยพัฒนา พลังงานคือชีวิต รู้จักคิด รู้จักใช้ ได้คุณค่า การใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า นักเรียนคะ ข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้ามีดังนี้ เลิกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้โดยที่ไม่มีคนดู ปรับหน้าจออย่าให้สว่างเกินความจำเป็น และเปิดโทรทัศน์ ควรที่จะเปิดเครื่องเดียวแล้วดูด้วยกัน อย่าเปิดโทรทัศน์ไว้ล่วงหน้า ก่อนถึงเวลาออกอากาศ อย่าเปิดโทรทัศน์โดยการต่อสายผ่านเครื่องเล่นวีดิทัศน์ เพราะจะสิ้นเปลืองทั้งสองเครื่อง และเลิกปิดโทรทัศน์ด้วยรีโมทคอนโทรลนะคะ เพราะการปิดด้วยรีโมทคอนโทรล ไฟยังไหลผ่านตัวโทรทัศน์ ทำให้เปลืองไฟ ฉะนั้นเมื่อเลิกดูโทรทัศน์แล้ว ให้ปิดที่ตัวสวิตช์ที่เครื่อง และถ้าจะให้ดี ดึงปลั๊กออกด้วยนะคะ คำศัพท์น่ารู้ การขนส่ง หมายถึง การทำธุรกิจ เกี่ยวด้วยการบรรทุกและส่งสินค้า คำต่อไป การคมนาคม คำนี้อ่านได้สองแบบนะคะนักเรียน อ่านว่าการคมนาคมก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งจะอ่านว่าการคมนาคมก็ได้ค่ะ หมายถึงการติดต่อไปมาถึงกัน หมายถึงการสื่อสาร ภาพต่อไป นักเรียนเห็นภาพแล้วก็คงจะเดาได้ไม่ยาก ว่านี่คือการประมงค่ะ หมายถึงการจับสัตว์น้ำนั่นเอง คำต่อไป ผลิต อ่านว่า ผลิต หมายถึง ทำให้เกิดมีขึ้นตามที่ต้องการ ด้วยอาศัยแรงงานหรือเครื่องจักร คำต่อไปอ่านว่า พลังงาน หมายถึง แรงที่เกิดขึ้นและสะสมตามธรรมชาติ สามารถสร้างให้เพิ่มขึ้นเพื่อใช้ตามความประสงค์ด้วยวิธีการทางเทคโนโลยี คำต่อไปอ่านว่า พัฒนา หมายถึง ทำให้เจริญค่ะ คำต่อไปที่บ้านนักเรียนก็คงจะมีนะคะ รีโมทคอนโทรล หมายถึง อุปกรณ์ควบคุมระยะไกลค่ะ คำต่อไปอ่านว่า ลิฟต์ หมายถึงห้องเล็กๆ แขวนอยู่กับลวดสลิง เคลื่อนที่ด้วยพลังไฟฟ้าสำหรับนำคนหรือของขึ้นลงในอาคารสูง และภาพสุดท้ายคือสวิตช์ค่ะ สวิตช์หมายถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ใช้สำหรับปิดเปิด หรือเปลี่ยนวงจรไฟฟ้านั่นเอง นักเรียนคงเคยเห็นสวิตช์ที่บ้านใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะอ่านคำศัพท์เพิ่มเติม ให้นักเรียนอ่านได้ในหนังสือภาษาพาที หน้าที่ แปดสิบเอ็ด และหน้าที่ แปดสิบสอง ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมท้าทาย วันนี้คุณครูท้าทายให้นักเรียนเขียนวิธีการประหยัดพลังงานของนักเรียนมาคนละหนึ่งข้อ โดยให้นักเรียนพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ กำกับมาด้านท้ายวิธีการประหยัดพลังงานของตัวเองมาด้วยนะคะ เมื่อเขียนวิธีการประหยัดพลังงานแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพนั้น ซึ่งเป็นการกระทำประหยัดพลังงาน ส่งให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูมีคะแนนพิเศษให้นักเรียนด้วยค่ะ ต่อไปเป็นงานของนักเรียนที่จะต้องทำลงในหนังสือทักษะภาษาบทที่ หก นะคะ หน้าที่ ห้าสิบสาม ถึงหน้า ห้าสิบห้า ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามจากเนื้อเรื่องพลังงานคือชีวิต มีด้วยกันอยู่ หก ข้อ ค่อยๆทำลงไปนะคะ และในข้อที่สอง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่สอง บอกความหมาย อธิบายและฝึกใช้คำ ในหนังสือทักษะภาษา หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด กับหน้าที่ ห้าสิบแปด ห้าหน้าเอง หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ ต่อจากนี้คุณครูจะมีแบบทดสอบ บทที่หก เรื่องพลังงานคือชีวิต ส่งไปให้นักเรียนทางไลน์กลุ่ม นักเรียนกรอกชื่อนามสกุล ชั้น และเลขที่ก่อนที่จะทำแบบทดสอบด้วยนะคะ ลองทำดู หวังว่านักเรียนคงจะทำได้ มีทั้งหมด สิบ ข้อ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ